ค่ำค่อยแลงลงมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดอ้อยนะครับเด้อ โอ้ นี่ นาอ้อยสวนอ้อย ป่าอ้อยเขาเจ้าเฮ็ดใส่เคิ่งหนึ่งกับนาเด้อครับแถวนี้ ฝั่งข้างล่างทางลุ่มนี่ครับ ที่เป็นที่ลุ่มนี่ครับ เพิ่นสิเฮ็ดนาเลยครับนี่ โอ้ย ไปฮอดพุ้นเลยครับ เอา ที่ผมเคยบอกเลยครับ ในสวนผมติดกับทุ่งนาเขาเจ้าเลยครับ โอ้ย ป่าไฮ่ป่านาเทียบ ฝั่งข้างบนนี่ครับ ทางโน้นจักหน่อยนี่ครับ ซุมน้ำขังมาหลายนี่ครับ เขาเจ้าเฮ็ดสวนอ้อยนี่ครับ นี่ไฮ่ที่สวนข่อยเป็นหลักแดน หลักแดนสวนข่อยนี่ครับ ติดกับป่าอ้อยเลยครับนี่ เวลาเพิ่นเผาใบอ้อยนี่ครับ ต้องมานั่งเฝ้านี่ครับนี่ มันสิลามใส่ต้นไม้เฮาเลยครับเด้อ คุณพ่อเพิ่นก็ดูแลอย่างดีพุ้นละ เวลาเพิ่นเผาใบอ้อยนี่ครับ เอา โอ้ย งามเติบอยู่เด้อครับเด้อ จะว่าเป็นราคาบ่ครับแถวนี้ ผมก็บ่รู้เด้อครับ เฮ็ดอ้อย เอา เห็นเพิ่นเฮ็ดซุปีซุปีเด้อครับ ทวนทวนอยู่นะ เทิงยา เทิงปุ๋ย เทิงสารพัดเด้อครับนี่ คือกันกับเฮ็ดนานี่ครับ ผมว่าสิลงทุนหลายกว่านาพุ้นล่ะ ดีอย่างหนึ่งมันบ่ได้ใช้น้ำหลายครับ อ้อย ผมก็บ่มีความรู้เรื่องเฮ็ดอ้อยดอก ก็เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดเด้อครับเด้อ โอ้ย ของคุณพ่อ นาข้างๆนี่ก็หลายเด้อครับ หลายไร่เด้อครับเด้อ นาอยู่ว่าเป็นสิ 20 30 ไร่ แบ่งเป็นเฮ็ดอ้อย อยู่ประมาณ 20 ไร่อยู่ดอก 15 20 ไร่นี่ เทิงฉีดยา ยาคุมหญ้าบ่ครับ เทิงปุ๋ย สารพัดเลยครับ อ้อยก็เลย โอ้ย เฮ็ดหยังก็มีแต่ลงทุนนี่ครับ จั่งว่าราคาปีนี้เป็นจั่งใดเด้อครับ ราคาตัดแถวนี้ เอาคนตัดนี่ เขาเจ้าว่ามัดละ 2 บาท ในหนึ่งมัดนั่นมีอยู่ 12 ต้นบ่ครับ ประมาณ 12 ต้น <laughs> โอ้ย ผมไปลองตัดนำเพิ่นปีกายเด้อครับเด้อ ได้อยู่ดอกสองมัด ได้ 4 บาท <laughs> ใช้เวลาบักหลาย บ่คือมืออาชีพเขาเจ้าเด้อครับ โอ้ย ของคุณพ่อนี่นั่นมาตัดแต่ปีนี้ ผู้เขาเจ้ามืออาชีพไปทั้งผัวทั้งเมียก็สิได้ โอ้ย ได้เป็น 1,400 1,500 อยู่เด้อครับเด้อ ตัดอ้อย หม่องสวนใดตัดง่ายๆนี่ก็สิได้หลายไวเลยครับ หม่องใดตัดยากจักหน่อยก็สิได้น้อยแล้ว ข้างบนจะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ผมเห็นเพิ่นเปล่งน้ำลงมาอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ้ย ทางรถขนบ่ครับนี่ คือทางรถขนไปช่องว่างระหว่างสองฝั่ง อันนี้สวนเจ้าของเดียวกันนะครับเด้อนี่ สวนของเจ้าของเดียวกันนี่แหละ โอ้ย ทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ปล่อยถิ่มไว้เด้อครับ ปล่อยถิ่มไว้ เป็นแอดเติร์ดไปเลยครับ เดือน 5 เดือน 6 เพิ่นจั่งสิลงมาใหม่ โอ้ย แต่ละครับ เขาเจ้าเฮ็ดให้เฮ็ดเอา โอ้ย มันคือหลุดโฟกัสล่ะ โอ้ย เอา โทษ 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 พี่น้อง บ่อยากตัดต่อเลยครับเด้อดิ เอา โอ้ เด้อครับเด้อ สวนข่อยมันติดพระอาทิตย์ ก็เลยหลุดโฟกัสจังไง โอ้ ไฮ่สวนข่อยเด้อครับนี่ เอา พาพี่น้องมาเบิ่งป่าอ้อย กับการเฮ็ดอ้อย โอ้ย งามคัก งามแน่ งามขนาด โอ้ สูงสูงหัวเยียนมือ โอ้ย พ่อคือนั่นมาตัดเถอะดิ อ้อยงามขนาดอยู่เด้อเนี่ย งามเติบอยู่ ปีนี้ก็สิได้หลายเติบอยู่ดอก ของคุณพ่อ นาข้างๆ นี่แหละครับ การลงทุนก็หลายนะครับ ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือก็ใส่หลายกว่านาข้าวนี่ครับ พี่น้อง ที่ผมบอกไป การจะให้เพิ่นเปลี่ยนนี่ครับ มันต้องเปลี่ยนเครื่องมือเครื่องจักรพร้อม เครื่องไม้เครื่องมือ โอ้ย ยากนะครับเด้อ ยาก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เปลี่ยน <laughs> ความคิดกับเจ้าเด้ โอ้ย ยากเลยครับเด้ นี่แหละ เอ้า พี่น้องเอ้ย คลิปสิยาวก็ยาวเกินไปนะครับ เอาบรรยากาศสวนอ้อยให้พี่น้องเบิ่ง ก็สิขอตัวลำลานะครับเด้อ บัดทีนี้ เดี๋ยวตั้งกล้องจักหน่อย ก็ได้แล้วนะครับเด้อ ที่ผมเว้าได้หลายๆ คลิปเลย เอ้า จากสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาเบิ่งป่าอ้อย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามนะครับ ไร่ภูวิวภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามของช่องยูทูบไร่ภูวิวภูเวียงนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ขออำลาจากพี่จากน้องส่ำนี้ซะก่อน พบกันใหม่มื้อใหม่มื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปใหม่คลิปหน้าพุ้นละ เอา สำหรับมื้อนี้บายบายทุกคน